สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ <laughs> เฮ้ยอะไรโอ้โหโอ้โหเลย
กะละมัง
แม่ครับ
ว่าจะทำแกงเขียวหวานโครงไก่
โอ้ โอ้แกงเขียวหวานโครงไก่นะฮะ
เพราะว่า
เอฟซี
ไม่เราไม่ได้กินนานแล้วแหละตั้งแต่วันที่เรารับรถไถใช่ไหม
อื ม ใช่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 
มันก็หลายเดือนแล้วเนาะไม่ได้กินนานกินแต่
เอาทำแบบข้นๆนะฮะ
กินแต่เมนูอะไรนะปลาใช่ไหม
เอาข้นๆเด้อ
โอเค
อืม
กินแต่เมนูปลามาเป็นตั้งแต่วันที่เจ้าไปนอนเนาะ
อืม นะ เอฟ ซี ก็จัดเมนูแกงเขียวหวาน
เมนูนี้ กะทิแล้วก็เหลือจาก ทำของหวานเมื่อวาน
อืม
แล้วก็แกงเครื่องแกงของหวานเราก็มีอยู่แล้ววันนี้เราลงทุน
อืม
อันนี้สี่สิบสองบาท มะเขือยี่สิบบาทนี้ห้าบาท
อ๋อ เอ้ามาต่อยทำไมไปเอาน้ำอยู่โน้น
น้ำไม่ไหลอีกแล้วต้องไปเอาน้ำที่ใช้
อ้าว
ที่ใช้อะไรนะปั๊ม
น้ำไม่ไหลอีกแล้ว ตายแล้
ไหลไปไม่กี่ชั่วโมง
วตายแล้วพี่น้องตายแล้วเนาะ
ตายแล้ว
โอ้ยผักข่อยเด้ข่อยว่าสิหด
ไปดูกระหล่ำแม่นะจ๊ะ
ผมว่าจะลด ต้นทุเรียนผม โอ้ยบ่ออกพี่น้อง โอ้ไปแล้วไปเบิ่งก๊อกหน้าบ้านก่อน โอ้ย นายเด้นายน้ำพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เจาะบาดาลก็ เรายังไม่มีมีตังค์เนาะ เราเก็บตังค์ได้ก่อนนะ เอฟ ซี นะ ดูครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เซ็ตกองดองหมดเลย นะ กระลำของ พวกเรา นะครับ มันแรงนะฮะมันร้อนด้วย ดูน้ำก่อน อ่าพี่น้องน้ำ อ่าพี่น้องน้ำ น้ำข่อยเป็นจั่งซี้ น้ำมาออกเลยพี่น้อง เซ็งนะครับ นี่ ผักหวานก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง เริ่มออกแล้วแตกยอดออกแล้ว เพราะว่าอย่างครับพี่น้องเบิ่งแหน่ จากอีหยังสับปีเนาะ นะครับผมเปลือกหมักอีหยังเอาใส่นี่เบิดนะครับ ด้านล่างนะก็มี ขี้ไก่นะขี้ไก่แกบนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากให้ผักหวานใหญ่เดียวนะครับ แนะนำนะครับ ปลูกใส่ทอ ใหญ่เร็วแน่นอนนะครับพี่น้อง อันนี้ มันเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ การเจริญเติบโตของผักหวานเนาะ ทุกท่าน <coughs> วันนี้ก็ได้กินของแซ่บๆอีกแล้วพี่น้อง นะครับ
เต็มเหนียวไปเลยพี่
ได้กิน แกงเขียวหวาน โครงไก่นะ
การันตี การันตีเหรอว่าอร่อย แซ่บทุกครั้ง
แซ่บอยู่แล้วแม่
แซ่บทุกครั้งบ่
แม่นเจ้าเฮ็ดแนวกับข้าวนะแซ่บอยู่แล้ว
อาหารไทยเป็นแต่อันนี้
เอาใส่ใส่อิหยังแน่บอกแน่
ก็ใส่เครื่องแกงเขียวหวานกะทิตำพริกใส่อีก
พริกอิหยัง
แล้ว ตำพริกเฮานี่แหล้วมาคิดนี่นะ
พริก พริกดิบบ่พริกแห้ง
อืม พริกดิบพริกสดนะ
พริกพริกสดเนาะ
ก็ตำใส่อยากเผ็ดก็ตำใส่เยือะๆเราจะไปเอาแต่เครื่องแกง
อ ม
พริกพริกเอเครื่องแกงเขียวหวานไม่ได้มันไม่เผ็ด
เอาเอาเอาขั้นตอนแรกทำยังไง
ขั้นตอนแรกก็คั่ว คั่วกะทิให้มันแตกมันดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กโคตรบอกเบกบอกเบกนะนะ
อ๋อ
เดือดนะนะ
แม่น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 แล้วก็
แล้วก็เอาเอาไอ
ยังใส่
อะไรนะ เอาเครื่องแกงเขียวหวานใส่ลงไป
อืม
ใส่กะปิอีกนิดหน่อย
อืม
ใส่กะปิอีกนิดหน่อยแล้วก็ ไปคั่วเอาทำก่อน
เอาจังไหน
ฮะไปทำก่อน
ไปเฮ็ดก่อน
อืม
นะพี่น้องวันนี้ก็ จัดเมนู นะครับผม นี่แกงเขียวหวานนะครับเนาะ แต่มันอยากศูนย์นะครับผมน้ำบ่ออกเลยพี่น้องครับผม น้ำไม่ไหล น้ำบ่ออก นะครับ ขั้นเขียวเนาะ อ่า
ขันเจียวใช่ไหม
อืมมาตอยทำอะไรลูก โอ้หุงข้าวเจ้าโอ้วันนี้เป็นคนไทยอ่ะ อ่าแต่ก่อนเป็นคนอีสาน
โอ้เอามาให้หน่อยสิ
เอออะไรอีกนะใส่อีกแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับเอามาต่อยเก็บในเด้อลูกเด้อ ใส่ต่อเลย เอาขั้นตอนนี้
ยังยัง
อ๋ออันนี้ก็ ขั้นตอนแรกเนาะ คั่วกะทิ
มันสูตรใครสูตรมันแหละ
บ่
อ่า
บ่ครับเอาสูตรแม่มาต่อย
เก็บไปล้างเลยลูกพวกเขียงพวกมีด
อู้ หอม นะครับพี่น้อง
เข้าไปอีกมันลุก อืมนั่นแหละ
สูตรแม่มาถอยนะครัว กะทินะครับพี่น้อง
ให้มันเดือดแล้วแม่ไม่ได้ท่าให้มันแตกมันคักหรอก
โอ้ให้มันฟด
ให้มันเดือดซื่อๆอืมแล้วก็เอาแกงเขียวหวานใส่พริกแกงเขียวหวานใส่
โอ้ให้มันเดือดเนาะ อ๋อ
อันเรียกลูกชายกะปิมีไหม
อืม มี
กะปิอยู่ในตู้เย็นอยู่ในเกะ
ไอเดียครับไอเดีย
ข้างล่างสุด
ไอเดีย เอากะปิให้พ่อหน่อย อยู่ในตู้เย็นนั่นแหละ
ข้างล่างตู้เย็นตู้เย็นใบใหญ่นะ
ข้าง ข้างตู้เย็นใบใหญ่นะ
ล่างล่างสุดเลย
เตอร์สุดนั่นเด้อ
ในเกะตู้เย็น
กะปิกะปิ อยู่ตู้เย็นใหญ่นะ อยู่เตอร์สุดนะ
เสียได้ข้างเดียว
ลอล่ายังไม่กลับหรอ
ข้างเดียว
ไม่ต้องเดือดดีหรอกแม่นะทำมายังไงมันก็อร่อยอยู่แล้ว
อืมครัวอันนี้ใส่กันนะครับพี่น้อง นะ
เดี๋ยวเราก็ไปตำพริกใส่ทีหลังก็ได้
อืมก็ตำ ใส่กะปิพร้อมบ่แม่
ใส่ตัว
อ๋อพี่น้อง สูตรนี้ใส่
เราเอาไปเก็บแล้วลูกเดี๋ยวมันเสีย
อ่ะ ถ้าแม่ก็เด้อลูกเด้อ ถ้าแม่เอาไปอื้อหือ เอาไปเก็บซะก่อนแล้วกะปิมันสิเสีย
ครับ
ทอดมานำเด้อ
เออ
โอ้ย
อะไรนะ
ทอนเงินมาด้วย
ทอนตอนไหนลูก
ใส่
อ่ะแม่แม่ให้นะทอนเลย
อือหือ
ทอนกี่บาทอ่ะ
ก็จ่ายไม่มีจากบาทสามสามบาท
อ่ะ
เอาลูก
บอกแม่ลืมไปแล้วว่าต้องทอนตัง
นี่พี่น้อง มันก็สิหอมเด้อครับเด้อสูตร สูตรนี้
ใส่กะปิด้วย
แต่ว่า เอฟ ซี อยาก เห็นสูตรตำแจ่วหัวโปกนะ
โอ้เฮ็ดหลายเทื่อละเด็
บ่ เฮ็ดอีก นะครับ
มันบ่มีแนวจ้ำเขาสิตำแจ่วจ้ำหยังอันนี้สูตรไผสูตรมันคือกัน
อื ม โว้ทูแจ๋วเลยนะฮะอันนั้นใส่เกลือนะฮะ เอฟ ซี เนาะ อันนี้ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ
เราต้องปรุงตั้งแต่เรายังไม่ได้คั่วไก่
อืมอันนี้ไก่กับขวดเส้นนี้ได้เป็นบ่
ตอน ตอนไก่เราจะได้อร่อยเวลาเรา
อ๋อ
เอาไก่ลงไปนะไก่มันจะได้มีรสชาติ
แม่นบ่ โอ้มันสิมันสิเข้าซึมไปใน
มันเขาเนื้อนะเขาหนังเขาเอิญนะ
อ๋อซึมไปในเนื้อไก่
แมน
โอ้นี่นะ เอฟ ซี นะอุ้ยหอมครับ
หอมไหม
พี่น้อง นะเกิดความหอมขึ้นมา
มันเดือดอย่างแรงแล้วเดี๋ยวมันเด่น
นะฟดแล้วครับพี่น้องฟดบุกบุกเดี๋ยวครับ
เด่นใส่ตาพร้อมไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
หนึ่งสอง
นี่ครับนั่นดิ
พอพร้อมก็ได้
นี่ครับ
อย่าเผาคนมันเนาะ
เอา
อืม
เอฟ ซี สามารถ เอา สูตรนี้ไปทำกินได้นะครับพี่น้อง
แม่งเย็บเด้อ
แม่ทำเผ็ดไปตายเนาะ
อย่าอย่าอย่าทำเผ็ดเด้อเอ้ยมาต่อยก็หิ้วน้ำมานะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออันเสร็จของ
เอากระมังอ่ะล้างกระมังไปปาดมะเขือ
อืม โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้พี่น้องตอน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนมันสุกครับนะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เมื่อคืนนะป้าเลยลูก